สวัสดีครับ สำหรับ บ่ายๆวันเสาร์นะครับบรรยากาศดีๆนะครับวันนี้บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ฝนตกลงมาด้วยนะครับ ก่อนที่ฟ้าจะเปิดมาหลังฝนอากาศแดดกำลังอุ่นๆดีๆมากเลยนะครับ พามาแนะนำกับช้างป่าโขงหนึ่งนะครับโขงใหม่ครับ ที่เรานำมาเสนอวันนี้ก็คือโขงแม่ชบาแก้วนะครับ ออกมาล่าสุดสดๆร้อนๆเมื่อ2วันที่ผ่านมานี้เอง ประมาณ8ตัวนะครับในโขงนี้ครับมีลูกเด็กๆออกมากินดินโป่งตรง โป่งทุ่งกวางนะครับมาเสริมแร่ธาตุ หรือแคลเซียมนะครับของช้างป่าเขา มีแม่แปลก ที่ดุนะครับแล้วก็แม่พังตัวอื่นที่ cover ในโขงก็ดุไปด้วยนะครับ ค่อนข้างดุพอสมควรโขงนี้ส่วนลูกเล็กๆนะครับก็จะโดนบังอยู่ตรงโป่งดินนะครับ เด็กๆนะครับจะโดนบังอยู่ในโป่งนะครับ